กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงฮะในกลุ่มโกไทม์ของเราเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับจะมีการแจ้งเกมสามค่ายเนาะ พี จี Joker Pragmatic ค่ายละสี่เกมครับเพื่อนครับสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้เนาะเราจะมาดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้ครับเพื่อนครับใครแตกเกมอะไรมาเขาก็จะแคปมาบอกเนาะเกมไหนที่มันได้อยู่นะเออส่วนที่เกมที่เกลือเพื่อนๆก็จะแคปมาบอกครับเพื่อนครับเราก็สามารถไปตามได้หรือว่าเลี่ยงไม่ต้องไปเล่นเกมที่มันแบบมันเกลือได้เนาะแล้วก็ในกลุ่มก็มีกิจกรรมมากมายครับเพื่อนครับสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้ฮะโอเคยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะช่องนี้เป็นช่องใหม่นะไปกันเลยฮะกับเกมมาจองเวหนึ่งครับเพื่อนครับไปฮะ โอเคมาครับเพื่อนครับในรอบนี้เราทุนมาน้อยเนาะทุนที่สองร้อยเก้าสิบบาทครับเพื่อนครับผมขอมาเริ่มต้นจาก bet บาทเช่นเคยครับเพื่อนครับเออเรามาลองดูว่ามันมีหน้าลาย combo มีลายคำนวณหรือเปล่านะอะถ้ามันไม่มีลาย combo ไม่มีลายกินอะไรสักอย่างเลยครับเพื่อนครับอย่างที่ผมเคยบอกเสมอฮะหนีได้เลยครับเพื่อนครับเออมาลองดูฮะว่าวันนี้ทุนน้อยเรามีโอกาสจะได้กำไรจากมันหรือเปล่าเนาะหรือว่าเราจะหมดครับเพื่อนครับยิ่งเป็นวันเสาร์แบบนี้ด้วยเนาะเออมาลองดูฮะมาเพื่อนมาเออเขาบอกว่าช่วงนี้มันแข็งครับเพื่อนครับมาจองเวหนึ่งมาจองเวสองเนาะลองดูว่ามันมันจะแข็งจริงหรือเปล่าครับเพื่อนครับเราก็เป็นสายไม่ค่อยเชื่อเนาะต้องทดลองเองครับเพื่อนครับถ้ามันแข็งก็จะได้ไปบอกว่าแข็งครับเพื่อนครับแต่ถ้าไม่แข็งก็จะได้แค่ไปบอกว่าเออมันมาดีอยู่นะอ่ะลองดูครับเพื่อนครับเล่นทุนน้อยทุนน้อยๆเราก็ค่อยๆแบบไต่ bet นะบางทีเหมือนที่ผมบอกฮะอย่าไป แบบ เล่น bet สูงเลยเนาะเล่น bet ต่ำๆก่อนได้ครับเพื่อนครับบางที bet ต่ำๆก็มีโอกาสได้กำไรครับเพื่อนครับแต่ถ้าเราจะหวังกำไรจาก bet บาทเนาะก็ยากนะอย่างที่ผมบอกเสมอเนาะเข้าฟรีโอ้โหเข้าฟรีมาใน bet บาทนี่คือความบรรลัยครับเพื่อนครับอย่างน้อยๆต้องเป็น bet ห้านะเข้าฟรีมานะอ่ะมาฮะถือว่ามีลายกินอยู่ครับเพื่อนครับเออยัง ดูไปไม่เยอะเนาะไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับมีลาย combo มีลายคำนวณอยู่นะเออสวย หมับเข้าไปเพื่อนสวยงามฮะ อ่ามีหน้าลาย combo อยู่ครับเพื่อนครับใช้ได้ฮะแบบนี้เราเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆได้ครับเพื่อนครับ มา โอเคไปฮะ bet สามต่อเนื่องครับเพื่อนครับค่อยๆเล่นเนาะใจอย่าใจร้อนเนาะแบบใจเย็นๆนิดนึงครับเพื่อนครับบางทีคิดว่าแบบเอ้ยมันได้ทีละบาทสองบาทมันอาจจะน้อยครับเพื่อนครับแต่มันมีโอกาส อ่ามีโอกาสได้เยอะนะถ้าแบบเราไต่ไต่ bet ไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับเราไม่ใช่แบบทะลึ่งกระโดด bet แบบผมบางทีก็กระโดด bet โอกาสเสียก็มีสูงเหมือนกันครับเพื่อนครับเราก็ต้องก็ต้องแบบ เออวัดกันเนาะอ่ะมาฮะ bet ห้าเนาะอย่างที่ผมบอกนะอย่างน้อยๆถ้าเข้าฟรีมาใน bet ห้าก็คือได้อยู่นะเออผมขอห้าสิบหมุนครับเพื่อนครับลองดูว่าในรอบนี้มันจะเข้าฟรีให้เราหรือเปล่าครับเพื่อนครับถ้าเข้าฟรีมาใน bet ห้าน่าจะโอเคครับเพื่อนครับเพราะเรามีทุนไม่เยอะถ้าได้กำไรนิดหน่อยเดี๋ยวผมก็เลิกแล้วเพื่อนครับ เออยิ่งบอกอย่างที่บอกวันเสาร์มันวันแข็งครับเพื่อนครับโอ้โหดูดิ combo มาอยู่ครับเพื่อนครับโอ้โหสวยงามฮะ ห้าขีดช่องสองไม่ลงมาครับเพื่อนครับแต่มีลายกินอยู่ฮะใช้ได้ครับแบบนี้ครับอ่า เออเราก็ต้องดูหน้าลายไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนเนาะ อ่ามาดูฮะสามสิบกว่าหมุนแล้วเพื่อนเอ้ย จะเข้าฟรีเราหรือเปล่าเพื่อนครับหรือว่าเราจะเจ๊งฮะก็ต้องลองดูฮะแต่กับเกมมาจองเวหนึ่งมาจองเวสองอย่างที่ผมเคยบอกเสมอครับเพื่อนครับถ้าโอกาสที่อ่า scatter มาสองตัวบ่อยๆนะโอกาสเข้าฟรีมันมาสูงมันมันมีสูงเนาะเออ
五条，
นี่ก็มาแบบอย่างละตัวอย่างละตัวอยู่ครับเพื่อนครับก็ยังไม่มีโอกาสเข้าฟรีเท่าไหร่เลยครับเพื่อนครับ
二条，
สวยงามเพื่อนเอ๋ยดอกนี้ ไม่ต้องสั่นเลยครับเพื่อนโอ้ยสวยครับเพื่อนครับโอ้โหโอ้โห แตกนอกมาฮะ bet ห้านี้เห็นไหมล่ะก็มีโอกาสแตกนอกอยู่นะ bet ต่ำๆครับเพื่อนครับอย่างที่บอกครับ bet ห้าก็ใช้ได้อยู่ครับเพื่อนครับอ่ะแต่ scatter เริ่มมาสองตัวแล้วครับเพื่อนครับเออ ดูซิว่าสิบห้าหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับมันมีโอกาสเข้าฟรีเราหรือเปล่าฮะ
东园一点红。
นี่เพื่อนตงเหยียดเตียหงปะโถ มาเพื่อนมาวะ ลายกินมีอยู่ครับเพื่อนครับเออ วันเสาร์ก็จริงนะแต่ก็
二条，
มี combo มีอะไรอยู่ครับเพื่อนครับแต่ก่อนหน้านี้เพื่อนสมาชิกในกลุ่มก็บอกว่ามันแข็งนะเออแต่ถือผม จากที่ดูนะในรอบนี้นะที่ผมเล่นนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับเพื่อนครับมา bet สิบต่อเนื่องครับเพื่อนครับสามสิบหมุนไปเลยฮะ ไปครับโอ้โห scatter สองตัวสองตัวดูดิสองตัวมาบ่อยครับเพื่อนครับอ้าวนี่ไงมาจนได้ครับเพื่อนครับอย่างที่ผมบอกเนาะมาสองตัวบ่อยๆครับเพื่อนครับโอกาสเข้าฟรีมันมีสูงฮะนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อนครับดูซิว่าเข้าฟรีมาใน bet สิบมันจะจ่ายที่เท่าไหร่ครับสองหมุนเอ้ยสองว่าวแล้วครับเพื่อนครับสามว่าวปะโถอย่าบอกนะว่ามันจะไม่ดีจริงๆว่ะโอ้ยเออคำนวณมาหน่อยเพื่อนมีวายตั้งรับตั้งล็อกหมับเข้าไปเพื่อนสวย โอ้โหหลังคาดอกนี้มีวายตั้งอีกครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเพื่อนสวยงามครับเพื่อนครับคูณสิบแล้วฮะ โอ้โห ขาดไออักษรจีนเขียวครับเพื่อนครับถ้าได้จีนเขียวนี่น่าจะมันเลยครับเพื่อนครับตัวแพงเลยเนาะเอออ่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วครับเพื่อนครับยังเหลือหกหมุนฮะอย่าเพิ่งว่าวเพื่อน ถ้า bet สิบเนาะอย่างที่ผมบอกอะถ้ามันจบที่ไม่ถึงพันเนาะถือว่าไม่แตกครับเพื่อนครับต้องได้มากกว่า หนึ่งพัน นะถือว่าจะแตกครับเพื่อนครับสวยงามอ่า แหม่หนึ่งพันสิบหกบาทเลยครับเพื่อนครับพอกูบอกไม่ถึงพันมันไม่แตกแม่มา หนึ่งพันสิบหก บาทครับเพื่อนครับก็ถือว่าได้อยู่ครับเพื่อนครับแบบนี้เนาะเรียกว่าแตกแล้วครับเพื่อนครับ อย่างน้อยๆต้อง หนึ่งพัน ฮะอย่างที่ผมบอกเนาะ bet สิบครับเพื่อนครับเออสวยหลังคาไปต่อเนื่องมาเพื่อนซื่อเบ่งปะโถ หนึ่งพันเก้าสิบหก บาทนะฮะสามหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ
二条，
สวยงามเพื่อนวายตั้งลำตั้งล็อกหมับเข้าไปสวยฮะ ลิ้วเบ่งปะโถพอลิ้วเบ่งไม่มาครับเพื่อนครับสองหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับเออยังมีคำนวณอยู่เรื่อยๆครับโอ้โหขาดห้าขีดช่องหนึ่งว่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทโอ้โหจบฮะ ใช้ได้ครับเพื่อนครับ นี่ bet สิบมันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนครับมันต้องได้มาอย่างน้อยต้อง หนึ่งพัน บาทครับเพื่อนครับนี่ถ้าเรียกว่า หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ กว่าบาทแบบนี้ก็เรียกว่าแตกแล้วเพื่อนครับอ่ะจริงๆก็พอได้แล้วเนาะแต่เหมือนที่ผมบอกเสมอครับได้กำไรต้องเลิกเนาะเดี๋ยวผมขอลองมาเศษสามร้อยกว่าบาทครับเพื่อนครับผมขอมาจัด bet สิบสักสิบหมุนฮะลองดู ลองดูว่ามันจะมีโอกาสได้กำไรหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ได้กำไรก็คือผมก็รับไว้ที่ถ้วนๆครับเพื่อนครับสิบหมุนนี้ก็พอแล้วนะโอ้โหสองตัว
二条，
scatter
二条，
ลองดูฮะ สวยงามเพื่อน combo มาเพื่อนโอ้โห combo ไม่ดีว่ะพอขึ้น bet สูง สวยมาต่อเนื่องมาเพื่อนโอ้โห combo มาแค่แบบคูณสองไม่ถึงคูณสามเลยครับเพื่อนครับอ่ะโอเคพอครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมขอปัดเศษนิดนึงแล้วกันเนาะ ผมขอรับไว้ประมาณพันสองถ้วนแล้วกันนะอ่ะโอเคครับเพื่อนครับ
八嘛，两倍。
มา กดไปครับโอเค หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนครับเพื่อนครับถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยนะเออเข้าฟรีมาใน bet สิบเพื่อนครับแล้วก็ถือว่าแตกมานะได้มาพันกว่าบาทครับเพื่อนครับแล้วก็เรามีทุนน้อยๆเราก็ค่อยๆเล่นเราไม่ต้องรีบนะใจเย็นๆครับเพื่อนครับค่อยๆไล่
好歹让我吃一个嘛。
bet ไปเรื่อยๆฮะโอกาสที่ bet ห้ามันจะแตกก็มีครับเพื่อนครับเหมือนเมื่อกี้เนาะใน
新年里的戏。
bet ห้าก็ยังมีแตกมาสองร้อยกว่าบาทครับเพื่อนครับแล้วก็ถ้าเราได้กำไรแล้วเนาะได้กำไรก็ต้องเลิกครับเพื่อนครับอย่าไปฝืนเล่นต่อเนาะอย่างที่ผมบอกเสมอครับเพื่อนครับโอเคสำหรับกลุ่มโกไทม์นะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับ
小心，
แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสำหรับ
我听牌了。
channel เพื่อนครับไปแล้วฮะ bye ฮะ
我是快点打噻。